สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นี่ร้านอะหยังครับ
ร้านขายข้าวซอยเจ้า
ว่าไปเลย บ่ใจ้ร้านขายข้าวซอยก้า
นี่แหละเจ้า ร้านขายข้าวซอย
แล้วเยียะหยังบ่อยู่ในซอยอะ
ว่าไปเลยละเจ้า
ผมเซาะหาร้านข้าวซอย ผมเข้าทุกซอกทุกซอย บ่ปะร้านข้าวซอยสักร้าน
ข้าวซอยมันเป๋นจื้ออาหารเจ้า บ่ใจ้หื้อเข้าไปในซอย
เออ อั้นน่ะหม้อ
ข้าวซอยเจ้า บ่ใจ้เข้าซอย
แล้วร้านข้าวซอยปี้สาวนี่ ซอยถี่กาว่าซอยห่างครับ
ซอยห่างๆ เจ้า
แล้วใจ้ข้าวหูกาว่าข้าวนึ่งมาซอยครับ
ข้าวซอยบ่ใจ้เอาข้าวมาซอย ข้าวซอยเป๋นเส้นเจ้า
แล้วเขาเยียะหยังบ่ฮ้องว่าเส้นซอย
อ๋อ ข้าวซอยทำมาจากแป้งข้าวเจ้า เอามาทำเป๋นเส้นเป๋นเส้นแล้วก็เอามาซอย เขาเลยฮ้องว่าข้าวซอย
แล้วเยียะหยังบ่ฮ้องว่าแป้งข้าวเจ้าซอย
เออ จะไปถามย่อย จะกิ๋นบ่กิ๋น
กิ๋นครับ ผมหิวแล้ว
แล้วเอาข้าวซอยแบบใดดี
มีข้าวซอยอะหยังพ่องครับ
มีข้าวซอยหมู เนื้อ ไก่
เอาข้าวซอยไก่ครับ
เอาไก่อะหยังเจ้า
เอาไก่ตั๋วปู้ครับ
ปี้หมายถึงเอาส่วนน่องกาว่าส่วนปีกเจ้า
เอาส่วนน่องก็ได้ครับ
น่องซ้ายกาว่าน่องขวาเจ้า
น่องขวาครับ
เอาตี๋นตวยก่อ
เออ บ่เอาครับ
โอเคเจ้า
ผมเอาใส่ถุงปิ๊กบ้านตวยนะครับ
ได้เลยเจ้า
ใส่ถุงนี่เอาเนื้อนะครับ
เนื้ออะหยังเจ้า
เนื้อควายครับ
ควายอะหยังเจ้า
ควายน้อยต๋ายเฒ่าครับ
โค กวนตี๋น
อั้นเอาหมูก็ได้ครับ
หมูอะหยังดีเจ้า
หมูเฒ่าต๋ายน้อยครับ
อู้อี้ใค่ต๋ายก่อนเฒ่าก่อเจ้า
แฮ่ๆ เอาหมูบ่ดายก็ได้ครับ